สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มิ้นจะมานำเสนอเมนูเครื่องดื่มเลมอนมินต์นะคะ ในผลมะนาวหนึ่งลูกนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ตั้งหลายอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่การใช้ภายนอกอย่างเช่นการทำเป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะ ถ้าเรารับประทานมะนาวเข้าไปแล้วนะคะ มะนาวก็ยังจะช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ จึงช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารนะคะ ช่วยลดอาการท้องผูกของเราได้ด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้ใช้เสียงของเราไปทั้งวันแล้วนะคะ และพอได้ทำเลมอนมินต์แก้วนี้นะคะ ทำดื่มเองนะคะ มันจะสดชื่นชื่นใจจริงๆเลยนะคะ เรามาเข้าสู่ขั้นตอนในการทำเลยดีกว่าค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งมะนาวเพื่อที่เตรียมจะคั้นน้ำมะนาวนะคะ แต่ทางนี้มันจะมีวิธีการหั่นอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่เป็นผ่าซีกๆเล็กๆอะค่ะ อันนั้นก็จะสามารถทำให้บีบน้ำได้ได้เยอะกว่านะคะ อันนี้คือที่เขาบอกกันมา แต่สำหรับมิ้นมิ้นก็โอเคกับวิธีการนี้นะคะ แล้วก็ถึงเวลาคั้นน้ำมะนาวแล้วนะคะ ทีนี้เราจะใช้กระชอนกรองเมล็ดนะคะ ก็วิธีแบบนี้ก็จะสะดวกรวดเร็วกว่าการใช้ช้อนในการเขี่ยเมล็ดออกมาทีหลังนะคะ และตอนนี้นะคะ มิ้นเตรียมน้ำมะนาวไว้สำหรับหกลูก แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มิ้นใช้ทั้งหมดประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ลูกนะคะ ในส่วนของการทำน้ำเชื่อมนะคะ สนุกมากเลย ก็คือจะใช้อัตราส่วนง่ายๆเลยคือหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ มิ้นใส่น้ำไปหนึ่งถ้วย แล้วก็ผสมน้ำตาลหนึ่งถ้วยเช่นกันค่ะ อยากจะบอกว่าสีไฟสวยมากมองเพลินค่ะ ใช่แล้วค่ะ มิ้นชอบคุยนอกเรื่องนะคะ เหตุผลที่มิ้นใส่เนื้อมะนาวที่ติดเปลือกมะนาวลงไปด้วยนะคะ เพราะว่ามิ้นเห็นว่าในขนมหรือในอาหารบางอย่างใช่ไหมคะ จะเห็นเชฟเขาเนี่ยชอบขูดเปลือกมะนาวเข้าไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับเมนูนั้นๆ มิ้นก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเป็นน้ำมะนาว ถ้าเราอยากให้น้ำมะนาวของเราเนี่ยมันหอมขึ้นมากๆเลยเนี่ย ก็ถ้าติดเปลือกไปได้ก็ดี แต่ว่ามิ้นก็แอบคิดว่าถ้าติดเปลือกมะนาวไปมากๆอาจจะทำให้ขม ก็เลยบอกว่าให้เหลือไว้นิดนึงอะค่ะ เอามาปั่นนะคะ จะบอกว่าในการทำเครื่องดื่มแบบนี้นะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวชอบหวานยังไงก็ใส่ตามนั้นเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบดื่มน้ำหวานนะคะ ยังไงก็ลองพิจารณาเมนูนี้นะคะ มันก็จะมีความเฮลตี้มากขึ้นมากกว่าเราไปทานน้ำหวานทั่วไปนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ